ครับในคลิปนี้เราก็จะมาประยุกต์การใช้ mass balance equation charge balance equation กับ การแก้ปัญหาสมดุลเคมีอย่างเป็นระบบในการแก้โจทย์สมดุลเคมีนะครับ ซึ่งจริงๆเราไม่จำเป็นต้องแสดงวิธีทำแบบ 9 ขั้นตอนเหมือนในคลิปที่ผ่านมาก็ได้เพียงแต่เราต้องเขียนให้เป็นระบบนะครับว่าความเข้มข้นแต่ละเทอมมาเท่ากันหรือว่าสัมพันธ์กันยังไงนะครับ แล้วลองมาดูตัวอย่างที่ 4.1 กันก่อนนะครับ คำนวณ pH ของสารละลาย 1.00 คูณ 10กำลังลบ7โมลาร์ไฮโดรคลอริก ปกติกรดไฮโดรคลอริกนี่ก็เป็นกรดแก่ใช่ไหมครับ แล้วในความเข้มข้นปกติที่เราเคยเรียนกันเช่นอาจจะ 0.1 โมลาร์หรือว่า 0.01 โมลาร์เนี่ย เราก็คำนวณ pH ได้จากลบ log ความเข้มข้นของ กรดแก่เลยเนาะ ซึ่งไฮโดรคลอริกเนี่ยเป็นกรดแก่ ทีเนี้ย ถ้าสมมติว่ากรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้นลดต่ำลงเหลือแค่1คูณ10กำลังลบ7โมลาร์แล้วเนี่ย เราจะยังคิดแบบเดิมได้หรือไม่ ถ้าเราลองคิดนะครับ ถ้าเรา take ลบ log 1คูณ10กำลังลบ7ก็จะได้ว่า pH ของสารละลาย1คูณ10กำลังลบ7โมลาร์ไฮโดรคลอริกเนี่ยเท่ากับ 7 ซึ่งอาจจะไม่ make sense เนาะ เพราะว่า น้ำบริสุทธิ์เนี่ยก็ pH เท่ากับ 7 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่มีกรดไฮโดรคลอริกเนี่ยแม้เพียงนิดเดียวเนี่ยมันต้องลด pH ลงอย่างแน่นอน ในที่นี้แสดงว่าอะไร ถ้าเราพิจารณาสมดุลเคมีที่เกิดขึ้น ตอนนี้มันเกิดอยู่ 2 ระบบด้วยกัน อันแรกก็คือกรดไฮโดรคลอริกละลายน้ำได้เป็นไฮโดรเนียมไอออนกับคลอไรด์ไอออน เนาะ อันที่ 2 ก็คือการแตกตัวของน้ำเหมือนเดิมนะครับ auto ionization ได้เป็นไฮโดรเนียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออน มีค่าคงที่ Kw กำกับไว้ ที่ผ่านมาเราสมมติว่าไอการแตกตัวของน้ำเนี่ยให้ไฮโดรเนียมไอออนออกมาน้อยมากครับ ดังนั้นเราจึงคำนวณ pH จากความเข้มข้นของกรดแก่ได้เลย แต่ในที่นี้คุณจะเห็นว่า Kw มัน 10กำลังลบ 14 ถ้าคุณคิดหยาบๆก็จะได้ว่าไฮโดรเนียมที่ออกมาจาก Kw อาจจะประมาณ 10กำลังลบ 7 แต่ทีเนี้ยกรดไฮโดรคลอริกก็ความเข้มข้น 10กำลังลบ 7 เหมือนกัน แสดงว่าไฮโดรเนียมไอออนที่ออกมาจากกรดแก่ อันเนี้ยกับออกมาจากน้ำเนี่ยความเข้มข้นอาจจะเริ่มพอๆกันแล้วคุณจะตัด ไฮโดรเนียมไอออนจากการแตกตัวของน้ำทิ้งไม่ได้ ดังนั้นต้องพิจารณาทั้งคู่ พิจารณาได้อย่างไรเหมือนเดิมครับ เริ่มแรกเราเขียน mass balance equation ก่อนเราต้องการทราบ pH เราก็ต้องการคำนวณความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น ไฮโดรเนียมไอออนก็มีจาก2แหล่งก็มาจาก2แหล่ง ก็คือกรดแก่กับการแตกตัวของน้ำ เพราะฉะนั้นเราอาจจะเขียนได้แบบนี้คือไฮโดรเนียมไอออนรวมเนี่ยเท่ากับไฮโดรเนียมไอออนจากไฮโดรคลอริกกับไฮโดรเนียมไอออนจากน้ำ ไฮโดรเนียมไอออนจากไฮโดรคลอริก เนื่องจากเป็นกรดแก่ เพราะฉะนั้นมันก็คือความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริก หรือก็คือความเข้มข้นของคลอไรด์ไอออน ส่วนความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนจากการแตกตัวของน้ำก็จะเท่ากับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนในน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นเราเขียนได้แบบนี้เนาะไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับความเข้มข้นของคลอไรด์ไอออนบวกกับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ความเข้มข้นของคลอไรด์ไอออนก็คือความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกเนาะ C ห้อย HCl ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนก็ได้มาจากความสัมพันธ์ของการแตกตัวของน้ำเนาะ Kw ส่วนไฮโดรเนียมไอออนนะครับ เพราะฉะนั้นคุณจะได้ถึงสมการนี้ออกมา เนาะ สมการเนี้ยคุณทราบทุกตัวแปรแล้วคุณทราบความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริก คุณทราบ Kw แล้วไฮโดรเนียมไอออนก็เป็นตัวแปรเพียงแค่ตัวแปรเดียว เพราะฉะนั้นคุณแก้สมการนี้ได้ละ จะแก้ได้ยังไงก็จะเห็นว่าเราสามารถจัดรูปให้สมการนี้เป็น quadratic equation หรือสมการกำลังสองได้เนาะ ถ้าคุณคูณไฮโดรเนียมไอออนทั้งสมการ คุณจะได้ว่าไฮโดรเนียมกำลังสอง ลบความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกคูณกับไฮโดรเนียมกำลังหนึ่งลบกับ Kw ตรงนี้มันอยู่คนละฝั่งเนาะเราย้ายไปด้านซ้ายก็จะเป็นลบ ทั้งหมดเนี้ยครับเท่ากับ0คุณก็แก้สมการออกมาอาจจะใช้วิธีการ x เท่ากับลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ 4ac ส่วน 2a ก็ได้ หรือว่าถ้าคุณมีเครื่องคิดเลขทางวิทยาศาสตร์ก็ป้อนสัมประสิทธิ์ข้างหน้า มันก็จะแก้ ตัวแก้หาค่า x ออกมาให้ได้ เพราะฉะนั้นในที่นี้เมื่อเราแทนความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกกับ Kw ไป เราจะได้ว่าความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่ากับ 1.62 คูณ 10กำลังลบ 7 โมลาร์นะครับ จะเห็นว่าไฮโดรเนียมไอออนตรงนี้ไม่เท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกแล้วเนาะความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกตอนแรกเนี่ย 1.00 แต่ตอนนี้เราคำนวณไฮโดรเนียมไอออนรวมได้ 1.62 แสดงว่ามันมี contribution จากการแตกตัวของน้ำเยอะเหมือนกันนะครับ สุดท้ายเราก็คำนวณ pH ได้จากลบ log ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็จะได้ 6.790 ถ้าเราลองดูกราฟนี้ลองทำมา ถ้าเรา vary ความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกเนาะจาก 10กำลังลบ4ลงไปถึง 10กำลังลบ8โมลาร์ เราเปรียบเทียบการคำนวณความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนจาก 2 วิธี วิธีที่ให้มันเท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรคลอริกเลย กับวิธีที่แก้จากสมการ quadratic ตะกี้ จะเห็นว่าสำหรับกรดไฮโดรคลอริกความเข้มข้น 10กำลังลบ4 10กำลังลบ5เนี่ย ไฮโดรเนียมไอออนที่ได้จากทั้ง 2 วิธีเนี่ยมีความเข้มข้นเท่ากันนะครับ ก็คือ เราตัดไฮโดรเนียมไอออนจากการแตกตัวของน้ำทิ้งได้ เมื่อลดลงไปอีกเหลือ 10กำลังลบ6เนี่ย ถ้าคำนวณความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนจากความเข้มข้นของกรดก็จะได้เป็น 1.00 คูณ 10กำลังลบ6โมลาร์แต่ถ้าแก้จากสมการ quadratic ก็จะได้ 1.01 คูณ 10กำลังลบ6โมลาร์เริ่มมีความผิดพลาดมาจนถึงประมาณ 1%เนาะมาถึงทศนิยมตำแหน่งที่ 2 ตรงนี้ แต่ถ้าคุณกดหา pH ก็อาจจะไม่ต่างกันมากเนาะ 6.00 อะไร 5.99x อะไรเงี้ยครับ แต่ความผิดพลาดจะเริ่มเยอะขึ้น ถ้าคุณลดความเข้มข้นของกรดแก่ลงไปอีก เช่น อย่างที่เราคำนวณไปตะกี้ ถ้ากรดแก่เข้มข้น 1.00 คูณ 10กำลังลบ7โมลาร์ไฮโดรเนียมไอออนที่ได้จาก quadratic equation จะเป็น 1.62 คูณ 10กำลังลบ7 จะเห็นว่ามันผิดจะไปประมาณ 60% ถือว่าเยอะมากเนาะถ้าคุณดูกราฟตรงนี้ ถ้าเกิดคำนวณโดยตรงจะได้ 7 แต่ของจริงมันไม่ถึง 7 มัน 6 กว่าๆก็จะเริ่มโค้งและเส้นตรงตรงนี้ ยิ่งคุณลดความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกไปเนี่ยเป็น 10กำลังลบ8โมลาร์ อันนี้ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าถ้าคุณใช้ไฮโดรเนียมไอออนจากความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกเพียงอย่างเดียวมันจะผิดละเนาะเพราะว่าในน้ำมันก็มีประมาณ 10กำลังลบ7แล้วล่ะเพราะฉะนั้น มันไม่มีทางน้อยกว่าน้ำแน่ๆเมื่อคุณแก้สมการ quadratic ของเคสเนี่ยคุณจะได้ออกมา 1.05 คูณ 10กำลังลบ7โมลาร์เห็นไหมว่าความผิดพลาดเนี่ยเป็น 10 เท่าเลยนะครับ เพราะฉะนั้นกราฟระหว่าง pH จริงกับ pH ที่ได้จากการคำนวณจากตัวความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกก็จะเริ่มเบี่ยงเบนไปจากเส้นตรงตรงนี้ละเนาะ จะเบนเข้าสู่ 7 นะครับในที่สุด จะเห็นว่าการเขียน mass balance equation กับเขียนค่าคงที่สมดุลต่างๆ ก็จะช่วยให้เราแก้ปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อนได้ดีขึ้นนะครับ ถัดมาเรามาดูตัวอย่างที่ 4.2 นะครับคำนวณสภาพการละลายหรือ molar solubility ของ barium carbonate เนาะให้ค่า KSP มา ในสารละลาย buffer pH 8.00 กำหนดค่า Ka1 Ka2 ของกรดคาร์บอนิกให้เนาะเพราะว่าเป็นกรดไดโปรติกนะครับ ปกติถ้าเราคำนวณสมดุลการละลายเนี่ยเราก็หาจาก KSP ได้โดยตรงเลยทีเลยเนาะ เช่นสมมติ silver chloride เราก็จะหา KSP ได้โดยตรง แต่ทีเนี้ยพอเป็นแบเรียมคาร์บอเนตแล้วเนี่ยประเด็นมันอยู่ที่ว่า คาร์บอเนตไอออนเนี่ยมันเป็นคู่เบสของกรดอ่อนถูกไหมครับไบคาร์บอเนต แล้วไบคาร์บอเนตก็เป็นคู่เบสของคาร์บอนิกแอซิดเหมือนกัน ทั้งสองสปีชีส์เป็นกรดอ่อน เพราะฉะนั้น แบเรียมคาร์บอเนตเนี่ยเมื่อมันละลายให้คาร์บอเนตไอออนออกมาเนี่ย ตัวคาร์บอเนตไอออน ก็สามารถเกิดไฮโดรไลซิสได้เป็นไบคาร์บอเนตกับคาร์บอนิกแอซิดเพราะฉะนั้นมันก็จะรบกวนสมดุลการละลายของแบเรียมคาร์บอเนตนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะคิดจากค่า KSP อย่างเดียวไม่ได้แล้ว ก็เลยจะต้องคิดให้เป็นระบบนะครับ อันดับแรกสุดเหมือนเดิมเราเขียนสมดุลที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับ ก็มีแบเรียมคาร์บอเนตละลายน้ำเนาะได้แบเรียมไอออนกับคาร์บอเนตไอออนมีค่าคงที่สมดุล KSP คาร์บอเนตไอออนเกิดไฮโดรไลซิสขั้นแรกได้ไฮดรอกไซด์ไอออนกับไบคาร์บอเนตไอออนได้ค่า Kb1 ซึ่งก็คือ Kw ส่วน Ka2 นะครับ ไบคาร์บอเนตที่เกิดขึ้นยังเกิดไฮโดรไลซิสต่อได้อีกขั้นเป็นไฮดรอกไซด์ไอออนกับคาร์บอนิกแอซิดนะครับมีค่าคงที่สมดุลเป็น Kb2 ซึ่งเท่ากับ Kw ส่วน Ka1 ของกรดคาร์บอนิก แล้วก็ที่ท้ายที่สุดก็คือแน่นอนว่าต้องเป็นการแตกตัวของน้ำนะครับ ทีนี้เราต้องการคำนวณสภาพการละลายหรือ molar solubility เราก็ต้องนิยามว่าอะไรคือ molar solubility ของเรา ในที่นี้จะเห็นว่าแบเรียมคาร์บอเนตละลายออกมาเนี่ยมันจะได้แบเรียมไอออน1ไอออนกับคาร์บอเนตไอออน1ไอออนแต่คาร์บอเนตไอออนมันเกิดเป็นอย่างอื่นต่อได้ เพราะฉะนั้นไม่ค่อยสะดวกในการนิยามนัก เราจึงนิยามให้ solubility เนี่ยเป็น species ที่อาจจะไม่ไปเกิดกับใครต่ออีก เพราะฉะนั้นในที่นี้เราก็จะให้มันเท่ากับความเข้มข้นของแบเรียมไอออนที่ภาวะสมดุลนะครับ ทีนี้เราจะหามันได้ยังไง เราหา mass balance equation ก่อนก็ได้แบเรียมไอออนจะออกมาเนี่ยก็จะเท่ากับคาร์บอเนตไอออน แต่คาร์บอเนตไอออนมันเปลี่ยนไปได้อีก2 species ก็คือไบคาร์บอเนตกับคาร์บอนิกแอซิด เพราะฉะนั้น mass balance equation ที่ได้เนี่ยก็จะได้ว่าแบเรียมไอออนเท่ากับความเข้มข้นของคาร์บอเนตไอออนทุกฟอร์ม ก็คือความเข้มข้นของคาร์บอเนตไอออนบวกไบคาร์บอเนตไอออนบวกกรดคาร์บอนิก นี่คือ mass balance equation Charge balance equation เขียนได้ไหม Charge balance equation เราจะเขียนได้ก็ต่อเมื่อเราทราบว่าไอออนองค์ประกอบของสารละลายเรามีอะไรบ้าง แต่ในที่นี้เราบอกว่าสารละลายเนี้ยเป็นสารละลายบัฟเฟอร์ pH 8.00 แต่เราไม่รู้ว่าสารละลายบัฟเฟอร์เนี่ยทำด้วยอะไร ดังนั้นจึงไม่สามารถเขียน charge balance equation ได้นะครับ แต่ก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาถ้าเราสมมติว่าเราแก้สมการได้แล้วนะครับ ทีนี้เราใช้ mass balance equation มาแก้สมการต่อนะครับ เราพยายามลดตัวแปรทั้งหมดให้เหลือแค่ตัวแปรเดียว ดูซิว่าจะทำได้ไหมนะครับไบคาร์บอเนตไอออนคุณเขียนให้อยู่ในรูปของคาร์บอเนตไอออนได้ โดยใช้ความสัมพันธ์ของค่า Kw กับ Ka เนาะในทำนองเดียวกันคาร์บอนิกแอซิดก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของไบคาร์บอเนตไอออนได้นะครับ ตามลำดับใช้ค่าคงที่ Kb1 Kb2 หรือคุณจะเขียนเป็น Ka1 Ka2 ก็ได้ ในที่นี้ขอเขียนเป็น Ka1 Ka2 เนาะเพราะว่ามันตรงกับค่าที่กำหนดให้ เพราะฉะนั้นก็จะได้บรรทัดนี้ออกมานะครับ เช่นไบคาร์บอเนตไอออนเนี่ยย้ายข้างเข้ามาก็จะเป็น Kw ส่วน A ส่วน Ka2 คูณกับคาร์บอเนตไอออนส่วนไฮดรอกไซด์คาร์บอนิกแอซิดก็จัดรูปได้คล้ายกันก็คือย้ายไบคาร์บอเนตขึ้นไปคูณ ย้ายไฮดรอกไซด์ลงไปหารก็จะได้ Kw ส่วนไฮดรอกไซด์คูณกับไบคาร์บอเนตส่วน Ka1 ทีนี้จัดรูปให้ง่ายขึ้นไปอีกนะครับ Kw ส่วนไฮดรอกไซด์ไอออนเนี่ยจริงๆแล้วก็คือความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนใช่ไหมครับ เพราะว่า Kw เท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมคูณไฮดรอกไซด์งั้นย้ายไฮดรอกไซด์ไปหารก็จะได้เป็นไฮโดรเนียม ดังนั้นจึงเขียนเป็นบรรทัดนี้ได้นะครับ ชัดเจนมาก ยังเหลือหลายตัวแปรอยู่ เราเปลี่ยนไบคาร์บอเนตตอบได้ไหม ก็ใช้ความสัมพันธ์เดิมที่เราใช้ในบรรทัดแรกตะกี้ครับ ก็เอาตรงนี้มาแทนไบคาร์บอเนตได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน ก็จะได้บรรทัดนี้ออกมาเนาะ เพราะฉะนั้นตอนนี้มันก็จะมีไฮโดรเนียมอยู่ 2 เทอมเนาะ ก็เป็นติดกำลังสอง อันนี้เราเปลี่ยนเป็นคาร์บอเนตละ ตัวส่วนก็จะมีทั้ง Ka1 และ Ka2 นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เราเหลือตัวแปรค่าแบเรียมไอออนกับคาร์บอเนตไอออนละ เทอมขวามือของสมการเนี่ยเรารวบให้อยู่เป็นวงเล็บเดียวได้เนาะ เพราะว่ามันคือพจน์ของคาร์บอเนตไอออน ก็จะได้เป็นคาร์บอเนตไอออนคูณกับ 1 บวกด้วยไฮโดรเนียมไอออนส่วน Ka2 บวกไฮโดรเนียมไอออนกำลังสองส่วน Ka1 Ka2 นะครับ เปลี่ยนตัวแปรยังไงได้อีกครับ คาร์บอเนตไอออนกับแบเรียมมันก็ผูกกันด้วยค่า KSP ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคาร์บอเนตไอออนจึงเท่ากับ KSP ส่วนด้วยแบเรียมไอออนนะครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมา เพราะฉะนั้นสมการนี้เหลือตัวแปรเดียวละแก้ได้แน่นอนนะครับ แก้ยังไงเอ่ย เราก็ย้ายแบเรียมไอออนขึ้นไปคูณด้านซ้ายมือ ก็จะได้แบเรียมไอออนกำลังสองเท่ากับเทอมที่เหลือทางขวามือนี่นะครับ ก็คือ KSP คูณกับ 1 บวกด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมส่วน Ka2 บวกด้วยความเข้มข้นของไฮโดรเนียมกำลังสองส่วน Ka1 Ka2 ก็ใส่ square root ออกมานะครับ แล้วที่เหลือเป็นค่าคงที่แล้วล่ะ KSP Ka1 Ka2 เราทราบแล้วนะครับ ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเราก็ทราบแล้วเหมือนกันเนาะ เพราะว่า pH 8.00 ดังนั้นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนก็จะเท่ากับ 1.00 คูณ 10กำลังลบ8โมลาร์นะครับ เพราะฉะนั้นแก้สมการโดยการแทนค่าและกดเครื่องคิดเลขออกมา ก็จะได้ความเข้มข้นของแบเรียมไอออน หรือก็คือสภาพการละลายที่เรานิยามไว้ตอนแรกเนี่ยที่ pH 8เนี่ยครับเท่ากับ 1.0 คูณ 10กำลังลบ3โมลาร์นะครับ ถือว่าสูงเนาะ ถ้าคุณคำนวณจาก square root KSP เนี่ยคุณจะได้ออกมาแค่ราวๆ7คูณ 10กำลังลบ5โมลาร์เนี่ยแสดงว่าผิดไปเยอะ แล้วคุณก็จะเห็นว่าถ้าเราลองคำนวณ molar solubility ที่ pH ต่างๆเนี่ย ถ้าลด pH ไปเนี่ยสภาพการละลายมันก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะแสดงให้เห็นว่าผลของปฏิกิริยาไฮโดรลิซิสเนี่ยส่งผลอย่างมากต่อการละลายของเกลือแบเรียมคาร์บอเนตนั่นเองตัวอย่างต่อมานะครับคำนวณ molar solubility หรือสภาพการละลายของ silver chloride ให้ค่า KSP มา ในสารละลาย 0.200 โมลาร์โซเดียมไซยาไนด์นะครับ ให้ค่า KF ของสารเชิงซ้อนตัวนี้นะครับ silver cyanide ห้อย2เนี่ยแสดงว่ามันเกิดสารเชิงซ้อนแน่นอน แต่ก็อย่าลืมว่า HCN หรือ hydrocyanic acid เนี่ยมันก็เป็นกรดอ่อนนะครับ ซึ่งมันได้จากไซยาไนด์ของไฮโดรไลซิสเนาะ อ่ะเหมือนเดิมครับเขียนสมดุลที่เกิดขึ้นก่อน silver chloride ได้เป็น silver ion บวก chloride ion มีค่า Ksp นะครับ silver ion บวกกับ2ไซยาไนด์ไอออนนะครับได้เป็นสารเชิงซ้อนตัวนี้เนาะมัน2 ligand ฉะนั้นไซยาไนด์ก็เลยต้องติดเลข 2 ตรงนี้ ค่า formation constant หรือ Kf ก็จะเท่ากับความเข้มข้นของสารเชิงซ้อนหารด้วย silver ion คูณกับไซยาไนด์ไอออนกำลังสองนะครับ ไซยาไนด์ไอออนเป็นคู่เบสของกรดอ่อน ดังนั้นจึง ต้องเขียนสมการเช่นกันว่าไซยาไนด์ไอออนบวกน้ำได้เป็นไฮดรอกไซด์ไอออนบวก hydrocyanic acid นะครับ ค่าคงที่สมดุลก็คือ Kb ซึ่งเท่ากับ Kw ส่วน Ka ของ HCN เนี่ยนะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือการแตกตัวของน้ำนั่นแหละเหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราต้องการคำนวณ molar solubility เราก็เหมือนเดิมครับ คือนิยามว่า อะไรคือ molar solubility ของมัน silver หรือ chloride ดีในที่นี้ เราจะเห็นว่า silver เนี่ยมันไปเกิดอย่างอื่นต่อได้ ส่วน chloride เนี่ยมันอยู่เฉยๆละมันละลายออกมาแล้วจบกัน เพราะฉะนั้นมันสะดวกกว่าครับที่เราจะ นิยาม solubility ให้เป็นความเข้มข้นของ chloride ion นะครับ ทีนี้เราจะหามาได้ยังไง เราก็เหมือนเดิมครับ เราก็เขียน mass balance equation เราจะเห็นว่าคลอไรด์ที่ออกมาเนี่ยก็จะเท่ากับ silver ion เนาะ แต่ silver ion มันไปเกิดต่อได้เป็นสารเชิงซ้อนตัวนี้นะครับ ดังนั้น mass balance equation แรกเนี่ย ก็จะได้ว่าคลอไรด์ไอออนเท่ากับความเข้มข้นของ silver ion บวกความเข้มข้นของสารเชิงซ้อนนี้นะครับ อันนี้คืออันแรก อันที่สองเนี่ยเขียน mass balance equation ของ กรดอ่อน hydrocyanic acid ได้นะครับ ถ้าเราเริ่มจาก 0.2 โมลาร์โซเดียมไซยาไนด์เนี่ยมันไปอยู่ในไหนได้บ้าง มันจะอยู่เฉยๆก็ได้เป็นไซยาไนด์ไอออนก็ได้ หรือเกิดไฮโดรไลซิสเป็น HCN ก็ได้ หรือไปอยู่ในสารเชิงซ้อน silver dicyanide นี่ก็ได้นะครับ แต่สารเชิงซ้อนเนี่ยมันใช้ไซยาไนด์2ไอออนด้วยกัน ดังนั้น mass balance equation ของระบบนี้ จะต้องคูณ 2 ที่ความเข้มข้นของสารเชิงซ้อนตัวนี้ได้ ก็จะได้ว่า 0.200 ซึ่งเป็นความเข้มข้นเริ่มต้นของไซยาไนด์หรือความเข้มข้นรวมของไซยาไนด์เนี่ยจะเท่ากับความเข้มข้นของไซยาไนด์ไอออนที่สมดุลบวกกับความเข้มข้นของ HCN ที่สมดุลบวกกับ 2 เท่าของความเข้มข้น ของสารเชิงซ้อนนี้ที่ภาวะสมดุลนะครับ ทีนี้มันเริ่มมีหลายตัวแปรละ ทีนี้เรามาทำการประมาณดีกว่านะครับ จะเห็นว่าค่าคงที่การเกิดสารเชิงซ้อนตัวนี้สูงมาก 10 กำลัง 21 แปลว่าอะไร แปลว่าจริงๆอ่ะ silver ทั้งหมดน่าจะไปเป็นสารเชิงซ้อนเลยแหละ ไซยาไนด์ทั้งหมดก็คงไปเป็นสารเชิงซ้อนเหมือนกัน เราลองประมาณดูนะครับว่ามันโอเคไหม เวลาแสดงนิยามคุณก็เขียนหน่อยก็ได้ว่าทำไมเราประมาณแบบนั้น เช่น เราก็บอกว่าเนื่องจาก KF มีค่าสูงมาก ดังนั้น ความเข้มข้นของ silver ion ที่ภาวะสมดุลจึงน้อยกว่า ความเข้มข้นของสารเชิงซ้อนนะครับ อย่างมากนะครับ ตัดทิ้งได้ แล้วก็ความเข้มข้นของทั้งไซยาไนด์ไอออนแล้วก็ HCN เนี่ยน้อยกว่าความเข้มข้นของสารเชิงซ้อน ในสมการมันมี 2 เท่าคุณก็ติดเลข 2 ไว้ก็ได้นะครับ เราก็เอาการสมมติการประมาณเนี่ยมาเขียนได้ เพราะฉะนั้น mass balance equation เนี้ยของ HCN เนี่ย คุณก็เลยสามารถตัด 2 เทอม แรกทิ้งไปได้ คุณก็จะได้ว่า 0.200 ตอนเนี้ย เท่ากับ 2 เท่าของความเข้มข้นของสารเชิงซ้อนละ ดังนั้น ความเข้มข้นของสารเชิงซ้อนก็หาได้โดยง่ายก็แค่เอา 2 มาหารครับ ก็จะได้ว่าความเข้มข้นของสารเชิงซ้อนตัวนี้เท่ากับ 0.100 โมลาร์ เสร็จปุ๊บ mass balance equation แรก ที่ว่าคลอไรด์ไอออนเท่ากับ silver ion บวกสารเชิงซ้อนเนี่ยเราก็ตัด silver ion ไปแล้วนี่ อ้าวแล้วเราก็รู้ความเข้มข้นของสารเชิงซ้อนตัวนี้ได้แล้วอ้าวก็ตอบได้เลยครับว่า ความเข้มข้นของคลอไรด์ไอออนซึ่งก็คือ molar solubility ของเกลือตัวเนี้ยเท่ากับ 0.100 โมลาร์ ก็คือครึ่งหนึ่งของไอ้เจ้าโซเดียมไซยาไนด์ที่ใส่ไปนั่นแหละเป็นไปตามสัดส่วนปริมาณสารสัมพันธ์เลยนะครับ แต่ทีเนี้ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ทำการประมาณคุณต้องเช็คว่าการประมาณเนี่ยสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ เช็คยังไง อ่ะ เราบอกว่า silver ion น้อยกว่าสารเชิงซ้อนอย่างมาก เรารู้แล้วว่าคลอไรด์ไอออนความเข้มข้นเท่าไหร่ เราก็เอาไปหาความเข้มข้นของ silver ion ได้ผ่าน KSP ก็จะได้ KSP หารคลอไรด์ไอออนได้เป็น 1.8 คูณ 10กำลังลบ9นะครับ น้อยกว่า 0.100 อย่างมากเลยนะครับ แปลว่ามันตัดทิ้งได้จริงนะครับ assumption นี้ใช้ได้ อีกอันนึงเราประมาณไซยาไนด์ไอออนเนาะว่ามันน้อยมากนะครับ คุณก็เขียนใช้จากค่าคงที่สมดุล KF ได้เหมือนกัน อันนี้เราจัดรูปละก็คือไซยาไนด์ไอออนมันติดกำลังสองอยู่ มันก็เลยจะเท่ากับ square root ของสารเชิงซ้อนตัวนี้ หารความเข้มข้นของ silver ion คูณกับ KF นะครับ ความเข้มข้นของสารเชิงซ้อนเราทราบแล้ว เราทราบความเข้มข้นของ silver ion ตะกี้แล้ว KF เราทราบกดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ 2.1 คูณ 10กำลังลบ7นะครับ น้อยกว่า 0.200 อย่างมากเลย ก็คือตัดทิ้งได้จริงนะครับ ทราบไซยาไนด์ไอออนแล้วเราก็หาความเข้มข้นของ HCN ได้เหมือนกันจากค่าอะไรค่า Ka เหมือนกันเนาะก็สมมติว่ามันแตกตัวออกมาเท่ากันเนาะระหว่างไซยาไนด์ไอออน กับไฮดรอกไซด์อย่างเงี้ยครับ คุณก็จะแก้ได้แล้วว่าความเข้มข้นของ HCN เนี่ยเท่ากับ 1.8 คูณ 10กำลังลบ6น้อยกว่า 0.200 เช่นกันตัดทิ้งได้นะครับ ดังนั้นเราก็เลยตอบได้แล้วว่า สภาพการละลายของ ซิลเวอร์คลอไรด์ในโซเดียมไซยาไนด์ 0.200 โมลาร์เนี่ยเท่ากับ 0.100 โมลาร์ก็คือละลายได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับ